ที่ได้ฟังจบธรรมไปนั้นก็คือ พระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาคหก
อ่าพนมมือ ยก
เจ้าวาดวัดสังเวช วิทยารามพระรามหลวงนะครับ
อ่ามา อันนี้มา
อ่า
ขอผ้าพนมมือ
เดี๋ยวพระพี่เลี้ยง
เดินตาม
เข้ามา
กองผ้า
จำไว้นะครับกลับมาให้เป็นแถวขบวน เหมือนการเดินของผู้เจริญผู้ได้รับการศึกษา มาให้ครบทุกคนรอเพื่อนให้ครบทุกคน
ในผ้า
อย่างที่พระอาจารย์ท่านบอกไปแล้วนะครับ
ผ้า
คำโอวาทธรรมของพระเดชพระคุณล้ำค่านะ จะได้บวชได้อะไรยาก เกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์หรือ
โต๊ะใหญ่ไปหรือเปล่า
โอ้ไป
เทวดายาก
เปลี่ยนที่นู่น
อย่าไปมองเด็กเกเรเพราะนั้นเกิดง่าย เดินจัดขา
ในสังฆติ
ลุกลุกมา
อนุโมทนานะโยมนะ ลูกชายจะได้เป็น พระ
ขอให้อยู่จนถึงฟ้าโลกกราบเราพระทุกท่านนะครับ กลับไปบ้านบอกว่าบวชนาคมา ไม่ได้บวชเณร ขอให้ได้ ขอให้ช่วย
เอา
ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับ
นี่ลูกของเฮียใช่ไหม เอาเอา
อีกสักครู่หนึ่งจะเกิดสามเณรขึ้นในโลกนี้ณวัดสังเวชวิทยาราม ขอบพระคุณผู้ใจบุญขอบพระคุณความงดงาม ของห้างหุ้นส่วนจำกัด โรงงานสากลการยางทั้งสำนักงานใหญ่ทั้งสองสำนักงาน
ดี
เป็นเจ้าภาพให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ชื่ออะไร เออ
โดยรวม
เออ
และหินอ่อนเกรดเอรอบพระอุโบสถ สา
โอ้
ขอให้สากลการยางนะครับเจริญรุ่งเรือง มีเงินมากมายมีแบงค์พันเต็มโรงงาน มีสุขภาพดี มีอายุวัฒนมงคลนะครับ หลวงพ่อรักทุกคนเลย ขอบคุณราชสกุล กล้วยไม้ราชสกุลเสนีวงศ์ราชสกุลอิสรางกูลด้วยความเคารพนะครับ ขอบคุณท่านผอ.โรงเรียนและทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ร่วมการครั้งนี้ วันนี้เป็นบุญเหลือเกินที่ได้ฟังโอวาทธรรม และรู้ความเป็นมาว่าใครเป็นสามเณรรูปแรกของโลก จากไปขอพระราชสมบัติกลายไปเป็นบวชเณรเลย นะครับ ชื่นใจนะครับ ขอบคุณพี่สาวใจบุญที่ติดตาม TikTok งานแสดงงานธรรมะสามภาษานะครับ มหาอุบาสิกาธัญญา ธัญรัตน์นะครับ พัดกูลและก็ บุตรี ว่าที่มหาบัณฑิตอินเตอร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยนะครับ ต้องมาเพิ่มเติมภาษาอังกฤษกับท่านนะครับ เพราะท่านภาษาอังกฤษ ท่านสอนและท่านติวให้เด็ก จุฬาธรรมศาสตร์มหิดลเชียงใหม่ ได้หลายรุ่นเลยนะครับ ท่านยังสอนหนังสือเมตตาด้วยนะครับ
ก่อน
ผู้ปกครองผู้ปกครองนาคนะ ไป
ผู้นำพูดคำว่ากราบ
กราบครับ กราบ
นะชาลีติศีรษะแนบพื้นนะ ขึ้นมา
กราบ
นะชาลีติขึ้นมาช้าๆลูกมีติแล้วขึ้นมาเลย
กราบ
นะชาลีตินั่งเรียบร้อยพนมมือ
หมดยืน ยืนครับ ไม่ต้องขยับไปไหนนะยืนอยู่กับที่เลย
ให้สามี
เดี๋ยวเอาเก้าอี้นั่งนะครับตอนนี้เราจะให้นั่งเก้าอี้เพราะว่าโยมนั่ง อยู่ข้างหลัง
ให้สามีนั่ง
ดีนะเนี่ยได้นั่งเก้าอี้สมัยพระอาจารย์เนี่ยโอ้โหนั่งคุกเข่าอย่างเดียวเลย เข่าจนด้านหมดอะ
เนนต้องฝึกคำว่าเจริญพรได้แล้วนะมีพี่จิตอาสามาตั้งที่เจริญพรโยมจิตอาสาโยม โยมเจริญพรนะนะครับอย่านิ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เนน กัมพูชาหรือเนนเมียนมา
ครับนั่งแล้วนั่งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนั่งให้เรียบร้อย
เจริญพร
มือเท้าต้องไม่แกว่ง มือเท้าต้องนิ่งๆไม่แกว่งนะครับ สายตาก็ต่ำนะครับเดี๋ยวจะได้ เข้าสู่พิธีการในเรื่องของการอาราธนาศีล สมาทานศีลนะครับ เป็นลำดับต่อไป พี่หัวหน้าเราเนาะ นำได้ใช่ไหมลูก นำได้นำได้ ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นสามเณรนะลูกยังไม่ได้เป็นสามเณรนะครับยังเป็น นาคอยู่เดี๋ยวเราสมาทานศีล รับไตรสรณคมเสร็จนั่นแหละถึงจะเป็นสามเณรนะครับ จากนี้ไปเราไหว้ได้เฉพาะพระนะครับ แต่ว่าไหว้ ไหว้ครูก็ไม่ได้นะไหว้พ่อแม่ก็ไม่ได้นะครับในระยะเวลาเก้าวันจากนี้ไป นะครับพร้อมแล้วอ่ะ หัวหน้าเรา เอานี่นะ เก้าอี้นี่ไง
นั่งสำรวมนะลูกเรียบร้อยเมื่อท่านกล่าววจีใดให้พนมมือทันที อ๋อครับมีโนมีมีเนนหัวหน้าแถวไม่มีเก้าอี้ เนนหัวหน้าไม่มี
มันเป็นเขาเขาพิสูจน์ก่อน
อ้าวต่อไปนะครับพนมมือขึ้นนะครับจะจะ ลำดับต่อไปเลยอ่ะ
สัมโมทิยะ
อะระหังภันเต สรณสีลัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อหังภันเต สรณสีลัง ยาจามิ ตติยัมปิ อหังภันเต สรณสีลัง ยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามาภันเต
ตอนนี้ ได้เป็นสามเณรเรียบร้อยแล้ว จบละ นะเมื่อจบติสรณะไตรสรณคม ตติยัมปิครั้งที่สาม ถือว่าเธอได้เข้าสู่ความเป็นสามเณร สามเณรภาวะ นะ ก้าวขึ้นเป็นสามเณรสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อย นะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ เมื่อได้เป็นสามเณรแล้ว เธอพึงสังวรไว้ว่า ความเป็นอยู่ของเรานั้นแตกต่าง จาก คนทั่วไป จากการที่เรารักษาเพียงศีลห้าข้อ เราก็จะต้องรักษาศีล เพิ่มขึ้นอีกห้าข้อ รวมเป็นสิบข้อ ซึ่งจะ มีลำดับ ดังต่อไปนี้ให้เธอทั้งหลายให้สามเณรทุกรูปได้ตั้งใจรับศีลสมาทานศีล และปฏิบัติให้ครบให้เคร่งครัด จำนวนเก้าวันต่อแต่นี้ไป ปาณาติปาตา
ปาณาติปาตา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อทินนาทานา
อทินนาทานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อพรหมจริยา
อาภัมมจริยา
เวรมณ
เวี รมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
มุสาวาทา
มุสาวาทา
เวรมณ
เวี รมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
สุราเมรยะ
สุราเมรยะ
มัชฌะปมาทฐานา
มัชฌะปมาทฐานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
วิกาลโภชนา
วิกาลโภชนา
เวรมณ
เวีรมณี
สิก ขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
นัจจา
นัจจะ
คีตา
คีตะ
วาทิตา
วาทิตะ
วิสูกทัสสนา
วิสุกทัสนา
เวระมณ
เวี รามณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
มาลา
มาลา
คันธะ
คันธะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันดนะ
วิภูสนัฏฐานา
วิภูสนาฐานา
เวระมณ
เวีรามณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อุจจาสยนะ
อุจจาสยนะ
มหาสยนา
มหาสยนา
เวระมณ
เวีรามณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ชาตรูปะ
ชาตรูปะ
รัชตะ
รัชตะ
ปฏิคหนา
ปฏิคหนา
เวระมณ
เวีรามณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสสิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสสิกขาปทานิ
ทัสสะสิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสสิกขาปทานิ
ทัสสะสิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อามะพันเต วะตะ
อามาพันเต
พันเต เรียบร้อย สำเร็จกิจหลัง เป็นสามเณรเรียบร้อยรักษาศีลสิบเดี๋ยว พระอาจารย์จะได้อธิบายนะอะไรเป็นอะไร
ครับตอนนี้เราก็เป็นสามเณร สมบูรณ์แล้วนะครับ ไปวิ่งกอดแม่ไม่ได้แล้วนะนิดน้อย วิ่งกอดแม่ไม่ได้แล้วนะ นะครับต่อไปก็จะได้ รับพรพระเดชพระเดชคุณอาจารย์พิกุลจะได้ให้พรแล้วก็สามเณรเราจะได้ไปฉันเพลนะครับ
เอา นะ
แล้วตอนนี้ได้รับทุกคน ทั้งสามเณรและญาติโยมจงประนมมือครับ ยกขึ้นมา
ตั้งใจรับพร ทุกท่านทุกคนนะปู่ย่าตายายพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ วันนี้เราได้ ร่วมกัน ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคือสร้างคน
โนโน
กุลบุตร ให้เป็นศาสนทายาทในบวรพระพุทธศาสนา
คนละอันเปลี่ยนเปลี่ยน
แม้จะเป็นเวลาเพียงเก้าวันก็ถือว่าเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เสมือนกับเป็นการถือไม้ผลัดคูณสี่ร้อยเมตรนั่นแหละสืบต่อสืบต่อกันไป
เอามาเข้ามานี่มา
พระพุทธศาสนาของเราก็ จะได้อยู่ยั่งยืนตลอดไปจนถึงห้าพัน
อันนี้ที่กด
ปี
น้องดูที่กดเพิ่มอันหนึ่งได้ไหมลูก
ถือว่าสามเณรทุกรูป
มีไหม
ได้มีส่วนในการช่วยกันทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา
ที่กด
มิให้ขาดสาย เมื่อเธอได้เป็นสามเณรแล้วก็ขอให้ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณงามความดี
ล้านห้าพันขอให้ ญาติโยมมีแต่เจริญรุ่งเรือง
บุญทั้งหลาย ก็จะได้เป็นปฏิพรย้อนสนองให้สามเณรทั้งหลายตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา
พระพุทธเจ้าพระสงฆ์มีเมตตาโมมา
และผู้ที่มีพระคุณทุกท่าน ได้มีความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวงทุกท่านทุกคนที่ได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลในครั้งนี้ ขอให้ท่านเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุขอให้มีอายุมั่นยืนยาว วันนะขอให้มีวันนะผุดผ่องใส สุขะให้มีความสุขกายสบายใจพละให้มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอย่าได้ป่วยได้ไข้ อายุมั่นยืนยาวตลอดไปเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานทุกท่านทุกคน มาดแม้นปรารถนาสิ่งอื่นประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยกุศลสุจริต ก็ขอให้ความปรารถนาเช่นนั้นจงพลันสำเร็จตลอดกาลเป็นนิจ นิรันดร์เทอญ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิเตอัฏฐลัทธา สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิเตอัฏฐลัทธา สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุ สัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต สมบูรณ์